ชีวิตตังเมอนิยตัง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของแน่นอน ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ชีวิตของคนเราทุกคน เป็นของไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่ไม่นอน แต่ว่าความตายเป็นของแน่นอน เป็นของเที่ยงแท้ที่ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ จะต้องตายทุกคน ไม่มีผู้ใดจะหลีกลี้หนีเว้นได้ซึ่งความตาย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของเที่ยง